ตอนนี้เราเข้ามาข้างในเรากำลังหาซื้อของ อันนี้แผนกซานตาคลอสนะคะ แผนกซานตาคลอสเนาะ เดี๋ยวเราจะเงียบนะคะ เราจะไม่พูดนะคะ ก็ให้ชมไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้ก็แผนกผู้หญิงนะคะ โอ้ ร่มนี่อยู่ที่ 129 ก็ถือว่าแพงเนาะ Till kvinna. Du måste gå till kille.
Här har du panna.
เราก็จะหาดู อันนี้อยู่ 35 อันนี้เอาไว้ใส่กับข้าวก็คงจะดีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เราเย็บเองเป็นนะคะ อยู่ที่ 40 แล้วก็กระทะค่ะ วันนี้เราจะหากระทะนะคะ กระทะค่อนข้างแพงเนาะ
Ja, det är så stora jävla 28 centimeter. Det är ändå större.
กระทะนะคะ กระทะ Den till ägg eller pannkaka.
Ja, jag gillar pannkaka.
Den är djupa. Djupa, det är bättre. Lite djupa, du kan
Såna stora har vi ju.
Du har bara en. Vi måste ha två. Ta den kan man använda olika.
Den här känns bra.
Hur mycket kostar?
256, 70.
ก็มีหลายราคานะคะพี่น้อง มีหลายราคาเนาะ
Känn på den.
Jag vet. กระทะอยู่ที่ 400 อันนี้ 500 600 700 นะคะพี่น้อง Ay, den jättedyr. Ja, ta om du tycker om.
Ja.
Den är mycket mera dyr. นี่ก็แผนกต่างๆ นะคะ
Jag skulle vilja ha en som var 26.
ก็เลือกได้นะคะ ร้านนี้ใหญ่โตมาก Fin här, den lika samma eller? อันนี้ก็อีกราคาหนึ่งค่ะ 129 นะคะ ไม่รู้จะใช้ด้วยกันได้ไหม Kastrull också.
Det kanske funkar. Den 380 นี่หม้อนะคะ หม้อเราก็ต้องการหม้อใหม่ด้วยนะคะพี่น้อง 139 ไม่แน่ใจเนาะ ร้านนี้ใหญ่โตมากค่ะพี่น้อง นี่เราเดินมาแค่แป๊บเดียวตรงนี้เองเนาะ Kastrull det funkar?
De har inte det.
เดี๋ยวเราจะไปแผนกไทยนะคะ Vad är det? แล้วก็ โอ้ย ของมันเยอะนะคะพี่น้อง มันเลือกยากมาก ต้องมาคนเดียว ถ้ามากับสามีนี่เขาจะเป็นคนไม่ค่อยจะทนการเลือกของนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาแผนกไทยนะ แผนกไทย อันนี้แผนกพลาสติก เดี๋ยวเราจะไปหาแผนกไทย Jag tror det är mellan det, ไทย ไทย นี่ค่ะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ น้ำมันเนาะ น้ำมันดูนะคะพี่น้อง เยอะ ร้านนี้ใหญ่มาก เรามาร้าน มาดูของไทยค่ะ เดี๋ยวเรายังไม่เจอนะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นตรงนี้เนาะ นี่ นี่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ Här, här. Massor. นี่ค่ะ เราเจอแล้วเนาะ สารพัดที่เราจะเลือกได้ นี่นะคะ ไทย สุดยอดค่ะ เราไม่ต้องไปอะไรมากมาย เดินหาไกลเนาะ แล้วมะขามเปียกก็มีค่ะ นี่ค่ะ มะขามเปียกเจอแล้ว ฮ่าฮ่า นี่เราเจอมะขามเปียกพี่น้อง เราจะมี นี่ มะขามเปียก โอ้โห มีทุกอย่างเลยพี่น้อง มีทุกอย่างนี่ค่ะ มะขามเปียก แล้วก็มะขามเปียกกระป๋อง 29 นะคะพี่น้อง แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้า ดอกหัวไชเท้านะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีดอกหน่อไม้นะ ขนุนเราไม่เอาค่ะ เราจะเอาหน่อไม้เนาะ เราจะเอาหน่อไม้นะคะพี่น้อง หน่อไม้ นี่ค่ะ เราเลือกแล้วเนาะ นี่ค่ะ เราเลือก เดี๋ยวๆ นี่ค่ะ เราเลือกแล้วเขา มะขาม น้ำตาลมะพร้าว หน่อไม้ หัวไชเท้า เส้นขนมจีนนะคะพี่น้อง เส้นขนมจีนแล้วก็มีอีกเยอะแยะเส้นต่างๆเนาะ แล้วก็นี่ผงหมูแดง และอันนี้ น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาเนาะ อันนี้ต้มยำนะคะ อันนี้พริกบดกระเทียมเจียว น้ำปลาเราไม่เอา น้ำปลาเราไปเอาที่นู่นเนาะ น้ำปลามันถูกกว่ากันนะคะพี่น้อง Va? Ja, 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 jag vet, jag bara kollar vad som jag behöver.
På andra sidan finns det mer.
Jag vet, jag hörde, jag sa ja. เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน อันนี้ก็จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะแห้งนะคะ อันนี้จะเป็นขิงเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเขียวหวาน เคอรี่ น้ำปลา น้ำปลาไม่เอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของต่างชาติเนาะ พริกป่นนะคะพี่น้อง พริกป่นเนาะ พริกป่นก็อยู่ที่ 40 เนาะ พริกป่นเราไม่อดนะคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดเราก็ไม่อดนะคะ อันนี้สาคูค่ะพี่น้อง สาคูนี่เราต้องเอาเนาะ แพงก็ต้องเอาเนาะ Vill du ha den här? Vi har hemma, det behöver inte. Jag tar bara som viktigt.
Finns små flaskor.
เราจะเอาแต่สิ่งที่จำเป็นจำเป็นนะคะพี่น้อง พวกนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอยเนาะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำปลา แล้วก็เส้นนะคะ เส้นอยู่ที่ 36 เนาะ เส้นอันนี้อร่อย